กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มี วันนี้ผมจะมาพูดถึง ห้า อันดับถนนที่อันตรายที่สุดในโลก พูดถึงอันตรายบนท้องถนนนะครับ บ้านเราคงจะเป็นการขับขี่อย่างไม่ประมาท และก็คอยระวังรถคันอื่นๆ เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนั่นเอง แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงถนนที่มันมีความอันตรายอยู่ในตัวเอง จะมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ไปรับชมรับฟังกันเลย เย้ อันดับ ห้า James Dalton Highway ฉายา ถนนผู้โดดเดี่ยว ถนนเส้นนี้ก็ตั้งอยู่ที่阿拉สกา เริ่มจากที่ Elliott Highway ไปสุดที่ Dead House ซึ่งใกล้ๆกับมหาสมุทรอาร์กติก ถนนเส้นนี้มีระยะทางถึง หกร้อยหกสิบหก กิโลเมตร แค่เลขระยะทางก็ดูดีแล้วนะครับ หกหกหก เลขซาตานเลยทีเดียว ทำไมถึงว่ามันเป็นถนนที่โดดเดี่ยว เพราะว่าหากคุณเกิดอะไรขึ้น เช่น น้ำมันหมด อาหารหมด รถเสีย หรือว่าได้รับบาดเจ็บ ในระยะทาง หกร้อยหกสิบหก กิโลเมตรนี้ ก็จะไม่มีความช่วยเหลือใดๆ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมัน โรงพยาบาล โรงแรม ไม่มีอะไรเลย แม้แต่สัญญาณวิทยุ และก็สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี จะมีก็เพียงทุ่งน้ำแข็งที่ทอดยาวออกไปสุดลูกหูลูกตา และก็มีขั้วโลกที่อาจจะหิวโซ ทางที่ดี ถ้าหากว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางเส้นนี้ ก็ควรจะมีน้ำมันสำรอง อาหารที่เพียงพอ และก็อุปกรณ์เอาตัวรอด อันดับ สี่ Bam Road ที่รัสเซีย ชื่อเต็มๆก็คือไบคานอามูล เมลาย ฉายา นี่มันถนนหรือให้เดินป่า ถนนเส้นนี้มีระยะทาง สี่พันสามร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร จากอีสเทิร์นไซบีเรียไปถึงรัสเซียนฟาร์อีสต์ ในเส้นทางนี้ เขาก็อนุญาตให้รถมอเตอร์ไซค์และก็รถขับเคลื่อนสี่ล้อเข้าไปเท่านั้น ตลอดเส้นทางคุณจะได้พบกับประสบการณ์ใหม่ เช่น ต้องขับรถลุยแม่น้ำ สภาพอากาศที่โหดร้าย ฝนตกอย่างหนัก ต้องข้ามสะพานไม้เน่าๆที่ไม่เคยถูกซ่อมแซม และก็ไม่รู้ว่ามันจะพังลงมาเมื่อไหร่ ก็เช่นเดียวกับ James Dalton Highway นะครับ ตามระยะทางหลายร้อยกิโลเมตร อาจจะไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เลย และก็เป็นป่าเป็นเขา ถ้าหากเกิดอุบัติเหตุ รถเสีย หรือว่าบาดเจ็บ ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไป อันดับสาม Cliffhanger Road ประเทศอินเดีย ฉายา นี่มันหน้าผาหาใช่ถนนไม่ ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าเอาหน้าผามาฟิวชั่นกับถนน ตูม ก็กลายเป็น Cliffhanger Road ถนนเส้นนี้นะครับ ตั้งอยู่ในแคชเมียร์ ประเทศอินเดีย มีความยาวถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ไมล์ ถนนเส้นนี้ไม่มีไฟแดง ไม่มีเส้นกั้นกลางถนน ที่สำคัญไม่มีราวกั้นกันตกอยู่ข้างทาง ถ้าหากคุณทำพลาดแม้แต่นิดเดียว หรือขับไปใกล้ขอบมันมากเกินไป คุณก็อาจจะตกจากหน้าผาที่มีความสูงถึง หนึ่งพัน ฟุตได้ คุณจะพบประสบการณ์ใหม่ที่จะต้องนั่งกัดฟันและก็ขมิบตูดไปพร้อมๆกัน ตามเส้นทางจะมีทางโค้งที่ไม่น่าจะเลี้ยวผ่านไปได้ และก็อาจจะมีน้ำตกธรรมชาติอยู่ประปราย อันดับสอง Lefortovo Tunnel ฉายา อุโมงค์แห่งความตาย อุโมงค์แห่งนี้ก็สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสาม เป็นถนนในกรุงมอสโก ประเทศรัสเซีย เขาว่ากันว่ามันเป็นอุโมงค์อาถรรพ์ที่จะมีการเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยๆ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ ดูจากกล้องวงจรปิดแล้วจะเห็นได้ว่ารถมันก็วิ่งไปตามปกติ แต่จู่ๆมันก็เสียหลักราวกับว่าคนขับหักหลบอะไรสักอย่าง จนกลายเป็นคลิปที่โด่งดังบนโลกอินเทอร์เน็ต และก็ได้มีนักวิทยาศาสตร์มาหาคำตอบ พวกเขาบอกว่าความจริงแล้วก็ไม่มีอาถรรพ์อะไรหรอก อุโมงค์แห่งนี้สร้างขึ้นใต้แม่น้ำยาอูซา ด้วยความชื้นในอุโมงค์บนถนนก็อาจจะมีน้ำขังอยู่บ้าง และอุณหภูมิมหาโหดที่ติดลบ สามสิบแปด องศา มันก็ทำให้น้ำบนถนนแข็งตัวเป็นน้ำแข็ง รถที่ขับผ่านไปผ่านมาอาจจะเกิดอาการลื่นได้นั่นเอง อันดับหนึ่ง Death Road ประเทศโบลิเวีย ถนนเส้นนี้ก็มีหลายชื่อมาก อาทิเช่น Road of Fate ถนนแห่งโชคชะตา Groves Road ถนนแห่งป่าเขา ถนนเส้นนี้ก็เริ่มจากลาปาสไปสุดที่คูโรโค ระยะทางทั้งหมดก็เพียง ห้าสิบหก กิโลเมตร ถนนนี้มีความกว้างเพียง สิบ ฟีต ไม่มีราวกั้นกันตกเช่นเดียวกัน ถ้าหากพลาดนิดเดียวก็อาจจะตกลงไปจากความสูงที่มากกว่า สองพัน ฟุตได้ ถนนเส้นนี้มีสภาพอากาศที่แปรปรวน ฝนตกหนัก หมอกหนา ดินสไลด์ และก็มีหินถล่มอยู่บ่อยๆ มีบันทึกว่าในหนึ่งปีผู้คน สองถึงสามร้อย คนจะต้องมาจบชีวิตที่นี่ ในหนึ่งอาทิตย์ก็จะต้องมีรถตกจากหน้าผาหนึ่งคัน จนถนนเส้นนี้ได้ฉายาว่าถนนที่อันตรายที่สุดในโลก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า ถนนที่อันตรายที่สุดในโลก ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก หากว่าชอบนะครับก็อย่าลืมกดปุ่ม Like กดปุ่ม Subscribe และก็กระดิ่งที่มันอยู่ข้างๆด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมโพสต์ลงไป แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เย่บุกกิ๊กกิ้ว